ก็อยากให้มีการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นด้วยค่ะแบบ ให้รู้ว่าชุมชนนี้นะมีศิลปวัฒนธรรมอะไรเด่นๆบ้างเงี้ยค่ะ ชุมคนต่างพื้นที่จะได้เข้ามาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องสถานที่ท่องเที่ยว ว่ามีที่ไหนแบบเด่นๆสวยงามน่าไปสนุกสนานเงี้ยค่ะจะได้เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเราอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
ก็อยากจะเห็นว่าบ้านเรา ที่ว่าเปิ้นเอ่อเนี่ยเกษตรกรเนี่ยอย่างดีใครเฮ้อเปิ้นแนะนำว่าเออปลูกข้าวอย่างนั้นใจดี แม่เป็นเจ้าไร่เจ้านา
เจ้า
เพราะว่า อยู่บ้านเราก็บ่รู้ไปยะหยังเนาะ บ้านเรามีแมงอิหยังมากัดข้าวกัดน้ำใส่อิหยังดีอยากก็แม่ก็อยาก เพราะว่า แม่ปลูกไร่ปลูกสวนหยังเนาะ เกษตรกร นี่ก็มาค้าขายนี่ก็บ่ใช่หลักแต่หลักคือเกษตร ปลูกไร่ปลูกนาหยังเงี้ย
แต่ว่า
เพราะว่าให้ได้ ความรู้เกี่ยวกับ
เกษตร
สารกำจัดเกษตรกับแมงอะหยัง
เกษตรกร อ่าเจ้า ความรู้กับการทำ
ปราบศัตรูพืชหยังเนาะ ใช้ปุ๋ยหยังเนี่ยรู้ไป เปิ้นรู้ ด้านการเกษตรเพราะว่าเรา นี่เกษตรเนาะ ว่าบ้านเราจะได้ไปยะอัน ข้าราชการอะไรอย่างเราเป็นเกษตรกร อย่างกับนานานี่แม่ก็ไปปลูกนาอ่ะ เนี่ยใส่ปุ๋ยจะได้มีแมลงกัดเข้าเอาอย่างใส่อย่างอย่างก็เราก็รู้ ว่า
นี่ก็เกี่ยวกับท้องถิ่นวัฒนธรรม เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากให้มีวัฒนธรรมประเพณีทาง ทางบ้านทางพื้นบ้านอะไรเงี้ย ท้องถิ่นอย่างพะเยาเนี่ยแต่มีอย่างมีมอเนี่ยแต่ว่าไม่มีอะไรที่ว่าให้ไปอวดนอกจากมออะไรเงี้ยของพื้นบ้านไม่มี
ค่ะ
อยากให้มีของ ของ ของดีตำบลแม่กาอย่างเงี้ยเนาะ
อยากให้ออกถ่ายการให้ของดีที่อยู่ตรงนี้ออกทีวีบ้างอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มีสาระความรู้การบ้านการเมืองอย่างเนี้ย เออเพราะว่าตอนนี้มันมา ที่ว่าจะเข้าอาสมอาเซียนอย่างนี้แกเขาก็อยากมีความรู้ปะตรงนี้กัน ครับตามเรื่องตามตามตามสบาย